สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า เล่นเบี้ยสูงถาวรหน้าโคนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในแอป Thai Chess Duel เช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ช่างยันก็จะเล่นอยู่ในแอป Thai Chess Duel นะครับผมว่าเป็นภาพสามมิติ มันสวยดีครับเรื่องของเรื่องนะฮะ ก็วันนี้จับคู่มาเจอกับคุณโคลาโคล่าผู้ที่มีเรตติ้งอยู่ที่ 1,613 นะครับ ช่างยันก็เป็นสีดำนะครับคุณโคคาโคล่านะครับก็เป็นสีขาวนะครับ นะฮะ รูปทรงตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะก็ เป็นไม้ยงขวาเจอกับไม้ยงขวาอีกแล้วนะครับนะฮะ แต้มตรงนี้นะครับช่างยัน ก็นะฮะ ยังไม่ขึ้นขุนนะครับนะจะเก็บขุนไว้ขึ้นตรงไหนดีนะครับแต้มนี้นะเพื่อนๆนะคู่ต่อสู้เขากางม้าออกมาทำไมนะครับ ตรงนี้นะผมก็เลยทิมเลยครับ ทิมเล่นเบี้ยสูงเลยครับเล่นเบี้ยสูงหน้าโคนแล้วนะเขาจะกินไหมอ้าวเขาไม่กินนะครับก็ เสริมเบี้ยไปตัวนะครับเพราะว่า เขาเดินมามันไม่ใช่กลางม้ากลางปีกมันจะมา เขาเรียกอะไรมาแก้เบี้ยสูงนะครับผมยังไม่ได้แทงสูงหน้าเม็ดเลยนะครับนะแต่นี้ก็ขึ้นขุนแล้วครับให้เรือถึงกันนะครับ ตำแหน่งตรงนี้โอ้โหเขายิ่งเขาปิดแต้มนี้นะครับ นะฮะเขาปิดทางขวามือก็เดี๋ยวเรามาโจมตีกันทางด้านซ้ายมือนะครับ ผมเห็นนะโคนมันยืนไม่สวยนะครับก็ สลับ ปรับแต่งโคนเลยนะครับนะเพื่อนๆนะฮะ แล้วเราได้สูงตรงหน้าโคนด้วยนะฮะตามชื่อเรื่องนะครับ เขาก็เอาเรือมากดเรานะครับ นะฮะ เอาเรือมากดเรานะครับ ก็เดินนะฮะมีทางเม็ดขึ้นมาด้วยนะครับ ผมก็ จะทำอย่างไรดีนะฮะจะโจมตีเขาด้านนี้นะครับแต่ขุนเราก็อยู่ที่ไม่ปลอดภัยนะครับเพื่อนๆนะมันมาอยู่ ด้านซ้ายมือซะนะครับเป็นขุนวางนอกนะครับแต้มนี้ผมก็เล่น เป็นเขาเรียกว่า แทงนะฮะผมแทงเป็น คล้ายๆตำแหน่งของเบี้ยบ่อพางนะครับเพื่อนๆนะ เขาแทงสวนกลับมาเลยนะครับผมเอาโคนกินเบี้ยนะครับแล้วก็เอาม้ากินนะฮะ เบี้ยอีกตัวนะได้2ตัวนะครับ เขาก็เบี้ยแทงม้า นะก็ต้องหนีม้ากลับมาครับ นะ ถอยม้ากลับมาตรงไหนดีนะฮะขึ้นไปก็ต่อก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะต่อไม่ได้นะครับ ก็ต้องถอยม้ากลับมานะครับ นะเอามาเป็น ไม้ยงขวาเหมือนเดิมนะครับแต้มนี้เขายืนเม็ดนะเขายืนเม็ดให้เรากินนะครับเขาจะได้ใช้โคนขึ้นมานะครับโคนเขาจะได้ใช้นะแต่ตรงนี้ผมยังไม่สนใจนะครับผมไม่ให้เขาใช้โคนนะครับ ผมยังไม่ให้เขาใช้โคนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโคนก็ขึ้นมาก็จับสองเรานะผมก็ยังอยู่เฉยๆไว้ก่อนนะครับ นะ ก็พยายามขยับขยายตัวนะครับ ตอนนี้เราก็เทรดหมากดูแล้วนะครับก็ดูแล้วว่าเป็น2เบี้ยสู้โคนนะครับก็ยังเล่นกันได้อยู่นะครับเพื่อนๆนะ เขาใช้โคนเสริมขึ้นมาครับ ผมก็ ขยับนะฮะเป็น ม้ามังกรนะครับเขาขยับขุนหลบนะครับ ขยับขุนหลบนะครับ ตรงนี้นะขุนผมก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ ก็มาโจมตีกันอยู่ตรงหน้าบ้านขุนนะ ขุนขาวด้วยขุนดำด้วยนะครับ นะ แต่นี้เสริมโคนครับ นะ เขากินเบี้ยตัดเข้ามาแล้วนะครับนะผมก็กินนะฮะ ก็ยังได้เบี้ยสูงอยู่นะครับเห็นไหมฮะโคนตัวนี้เขาไม่ได้ใช้นะครับเพื่อนๆครับ เขาไม่ได้ใช้นะฮะส่วนของเรานี่ได้ใช้ทุกตัวแล้วนะครับ นะยังโอเคอยู่ แต่นี้เม็ดขาดนะครับโดดม้ามาจับเม็ดนะฮะเม็ดขาดก็เลยมาปลูกไว้นะครับ นะ เดี๋ยวผมอาจจะ กินเม็ดได้ไหมตอนนี้นาทีนี้กินเม็ดได้แล้วนะครับ ให้เขาขึ้นมานะให้คนตัวหลังขึ้นมาไม่เป็นไรแล้วนะครับ นะเรากินแล้วก็เราใช้ได้ ใช้เม็ดนะเม็ดแทงได้นะใช้เม็ดเลื้อยขึ้นไปด้านบนได้นะครับ ก็ดูทางดูตำแหน่งนะฮะ ว่าเม็ดเราขึ้นไปได้ไหมแต้มนี้เขา ไม่ใช้โคนกินขึ้นมาฮะ เราก็ใช้โคนไปรับนะฮะ เบี้ยคว่ำตายนะครับก็ ถ้าไม่มีอะไรมากินนั่นได้เบี้ยคว่ำก็ตัวนี้ก็จะไปไหนไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะ เขาเสริมโคนขึ้นมานะครับ เขายอมให้กินม้าก็นะโคนกับม้านะครับกินเลยครับเพื่อนๆนะแล้วแต่ตรงนี้เราได้กิน2ด้วยนะครับ นะฮะ เขาน่าจะพลาดนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ เขาแทงม้าครับ แล้วแทงม้าก็ต่อเลยครับ ม้าเรามี2ตัวเดี๋ยวต่อม้าออกเลยนะดีนะ ต่อม้านะครับ เขาจะกินไหมครับ นะเบี้ยความเขาก็ไปไหนไม่ได้นะครับนะเขาก็ เม็ดเรา เขาเรียกกักอยู่กักอยู่นะครับ แต่นี้เขาไม่ยอมต่อนะฮะโดดม้ามานะเพื่อมา จะมา ต่อม้าแล้วก็ต่อเรือเราอะไรประมาณนี้นะครับ นะ ผมก็เอาตีลูกไปก่อนเลยครับ นะเอาพื้นที่ในการเล่นนะครับ เราก็จะเอาเรือมาซ้อนนะครับเพื่อนๆนะแล้วม้าอีกตัวก็อาจจะไปตีลุกอะไรได้นะครับมันมีทางขึ้นไปนะฮะโอ้โหได้ตัวใหญ่ขึ้นไป 3-4 ตัวนะครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะเป็นรองเยอะนะครับเพื่อนๆนะ เขาขึ้นมาก็ตีลูกให้ลงไปก่อนนะครับนะ เอามันไหมครับเอามันไหมฮะ เอามาตีลูกอีกไหมนะฮะมาตีลูกอีก นะเอามันครับ ขอมันไว้ก่อนครับ นะฮะเพื่อนๆครับอย่าว่ากันนะครับเพื่อนๆนะ เอาตีลูกเข้าไปอีก นะฮะ ไปทางไหนดีนะฮะ โอ้โห นะ เห็นไหมครับตำแหน่งตาเดินเขาเดินยากนะขุนเขาอยู่ตัวเดียวนะฮะ ตีไปตีมาตีไปตีมาก็ลำบากแล้วนะครับเพื่อนๆครับ นะฮะม้าเราก็ยืนได้สวยนะครับ แต่ตรงนี้นะครับผมก็ เม็ดไปไล่ม้าดีไหม เดี๋ยวเขาจะต่อไอ้ก็ต่อเรือเราไม่ได้นะก็ต่อมันเรือเราไม่ได้หรือจะซ้อนเรือดีครับ นะ มาเอาเรือก็เรือมาต่อเราไม่ได้นะครับ แต่ตรงนี้เปลี่ยนใจนะครับเพื่อนๆนะครับผมไม่อยากให้เขามีม้านะผมจะมีม้าคนเดียวนะครับตีลูกต่อม้าเลยแต้มนี้นะครับ ผมจะเล่นของม้าตัวเดียวไอ้คนเดียวนะครับ เขาไม่กินอีก เขาไม่กินนะไม่กินผมตั้งใจต่อนะผมก็กินเข้าไปนะม้าผมไม่ขาดนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ตีลูกเข้าไปอีกให้ลงไปแล้วก็ซ้อนเรือครับเพื่อนๆนะ ซ้อนเรือเดี๋ยวเม็ดแทงอะไรเงี้ยโอ้ย นะฮะ เอาให้สนุกสนานไปนะครับเพื่อนๆนะเอาละ นะครับซ้อนเรือนะครับ เขาเรือมาต่อก็ไม่ได้ฮะตามมาด้วยโอ้โห ก็ อย่างว่านะครับ มันเข้าแต้มเข้าแต้มนะครับเพื่อนๆนะฮะเขาเรียกเข้าแต้มนะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับคุณโคคาโคล่านะครับจะไปไหนดีนะครับ เขาก็มากันนะกัน หลังขุนเขานะไม่ให้เราลุกเขานะครับเพื่อนๆนะ แต้มตรงนี้ผมก็พยายามจะกำจัดโคนออกอีกแล้วนะครับ ผมจะลอยหงาย เข้าไปเลยนะครับลอยเขากินไปเลยนะฮะจังหวะนี้ที่ผมหงายเพราะว่าผมต้องการเอาเรือไปตีลุกครับเขามีโอกาสจนสูงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ถ้าว่าคนกินเราเรือตีลุกเข้าไปเนี่ยโอ้โห จนสวยงามเลยนะครับ เห็นไหมฮะ จนสวยงามนะจะกินไหม ถ้ากินก็จนเลยนะครับ นะไปไม่ได้นะ นะ โอ้เขาก็เห็นครับเพื่อนๆนะเขาไม่ยอมกิน เอ๊ะไม่ยอมกินอย่างนี้เราจะบังคับเขายังไงดีนะฮะ แต่นี้ผม ให้เขากิน2แล้วกันครับเพื่อนๆนะ เอาเปรียบเป็น เรือกับโคนแล้วกันนะตีลุกเข้าไป ผมเมื่อกี้เรากินเข้ามาเยอะแล้วครับเพื่อนๆนะ ตีลุกเข้าไป เขาจะกินไหมเจ้าม้ากินไหม เอ้ยเจ้าเรือกินม้าไหมแล้วก็ได้กินเบี้ยไหนอีกตัวหนึ่งนะครับ นะ เขากินครับเขากินนะเราก็กิน เข้าไปกินเขากินเบี้ยเราอีกตัวหนึ่งนะครับก็เมื่อกี้ ม้าเบี้ยหงายแลกกับเรือนะครับ ก็ตรงนี้นะลองดูหมากก็ ดูก็สบายๆครับเพื่อนๆนะเป็นเรือสู้กับโคนแล้วนะครับแล้วเรายังมีเม็ดอีกตัวด้วยนะครับ ก็มาจับนะฮะมาจับไอ เบี้ยคว่ำเขานะครับ แต้มตรงนี้เขามาจับ เม็ดเรานะครับหวังกินแรกอ้าวเราเดินก่อนนะครับ นะตอนแรกผมจะหนีนะผมไม่หนีแล้วครับผมกินก่อนนะฮะกินเข้าไปก่อนเลยนะฮะคนโดนโจมตีนะครับเพื่อนๆนะฮะ คนก็ขึ้นหน้าก็ไม่ได้นะครับถอยหลังไปติดโคน ไปติดข้างขุนได้นะครับแต่ผมก็เอาเรือไปกดกินโคนอีกนะครับ เขาต้องถอยประมาณว่าไล่เรือนะครับถอยไล่เรือผมก็เอาเรือไปกดโคนอีกนะครับ
แต้มนี้ คุณโคคาโคล่านะครับถอย
แต่เรือเขาผูกอยู่นะครับ
ขุนลงไปนะครับเพื่อนๆนะ
ผมก็ยังเสียดายเม็ดอยู่นะครับ นะ ก็หลบเม็ด นะหนีไปทีนึงนะก่อนครับให้เขากินเบี้ยตัวหลังไปนะครับ ก็หลบเม็ดไปครับนะยังเสียดายอยู่นะครับ แต่เขายังกินไม่ได้นะฮะเบี้ยเราก็ยังกินไม่ได้เพราะโคนเขาขาดอยู่นะครับเพื่อนๆนะ แต้มนี้เขาใช้ขุนขึ้นมานะครับ ก็มี2แต้มนะครับมีเปิดลุกกับแทงโคนนะฮะแต้มนี้ก็ได้เหมือนกันครับคู่ต่อสู้ยอมแพ้เลยนะครับเพื่อนๆก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับเวลาคลิปมานะครับ แล้วที่สำคัญไม่ได้ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆนะ ช่วยกันคอมเมนต์ มาพูดคุยกันเยอะๆนะครับวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย